Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยว่าราคาลงมาเยอะมากๆฮะ ลงมามากกว่า ห้าพัน จุดนะ ลงมาอยู่ต่ำสุดที่ นะฮะ อยู่ต่ำสุดที่ หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ จากนั้นก็ เริ่มมีการเหมือนจะกลับตัวขึ้นไป ก็จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่ผมได้แจ้งไว้ว่า กรอบสีน้ำเงินที่ผมได้ขีดไว้เนี่ยนะฮะ นี่นะครับ ผมได้แจ้งว่ามันจะถึงประมาณ แปดห้าแปดเจ็ด แล้วอาจจะมีการเด้งกลับขึ้นไปก็ได้นะครับ ก็ อาจจะมีกำไรกันเล็กๆน้อยๆนะครับนะฮะ ส่วนใครเข้าออเดอร์ sell ตามแผนที่ผมได้แจ้งไว้ตอนวันจันทร์ นะฮะ ก็ sell ลงมานะครับ บางท่านก็อาจจะปิดกำไรไปแล้ว บางท่านก็อาจจะถือยาวนะครับ บางท่านก็อาจจะติดออเดอร์ buy แล้วก็อาจจะ เอส แอล stop loss ไปแล้วนะครับ แต่ก็จะมีระหว่างวันที่เราเก็บกำไรกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาลงมาต่ำมากๆ ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะฮะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กราฟนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ขอดูที่ Day หนึ่งก่อนนะฮะ Day หนึ่ง อ่ะ Day หนึ่งจะเห็นได้ชัดว่าราคาอาจจะมีการกลับลงมาอยู่ที่พัน พันเก้าได้นะ พันเก้าเดี๋ยวผมเคลียร์เส้นก่อนนะ อ่า ลบออกทั้งหมดเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะขีดเทรนทิ้งไว้ก่อนนะ นี่ time frame Day หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขีดเทรนไว้มองตามผมก็ได้ นี่ Day หนึ่งประมาณนะฮะ trend trend ก็คือแนวโน้มนะฮะ ประมาณนี้ก่อน นะครับ ก็ราคาอาจจะลงมาแตะอยู่ที่ประมาณ พันเก้าร้อย เดี๋ยวผมขีดแนวรับไว้ที่ พันเก้าร้อย เพราะมันลงมาอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามสี่ แล้วมันเด้ง นะฮะ หนึ่งเก้าสองสาม นะครับ อาจจะถึงนะ นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ให้สองโซนนี้ก่อนนะครับ นี่ใน time frame Day หนึ่งนะครับ time frame Day หนึ่งนะฮะ มีแนวโน้มที่จะยังลงมาได้อีกนะครับ ลงมาได้อีกนะฮะ ดูใน สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงก็อาจจะย่อลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าสองสาม หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ได้นะครับ แล้วถึงจะดีดกลับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าห้าห้า นะฮะ อันนี้ time frame หนึ่ง ชั่วโมง time frame หนึ่ง ชั่วโมง จะเห็นได้ชัดว่าในตัว Stoch นะฮะ ตัว Stoch มีการตัดขึ้นนะฮะ ข้างล่างนี่ตัดนะฮะ อยู่ในแนว สามสิบ กำลังจะขึ้น ถ้าขึ้นมาก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ ใครจะ buy order ที่ประมาณ หนึ่งเก้าสามแปด ก็ได้ แล้วก็มา ที พี ประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิด ที พี กำไรแล้วก็ตั้ง อ่า stop stop loss กำไรตามนะฮะ หรือว่าปล่อยยาวขึ้นไปนะครับ แนวต้านถัดไปก็ประมาณ หนึ่งเก้าหกหก ก็อีกประมาณ หนึ่งพัน จุด นะครับ อ่า สรุปเลยละกันนะครับ ใครอยากเข้าออเดอร์ buy ถามว่าเข้าได้ไหมใน time frame หนึ่งชั่วโมง ใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็เปิดตลาดมาสามารถเข้า buy ได้ นะครับ เปิดตลาดมาสามารถเข้า buy ได้นะฮะ หรืออาจจะรอมันย่อลงมาก่อนก็ได้อะผมให้ สามสาม นะ อันนี้ราคาเข้า buy นะครับ ส่วนใครจะรอ sell ก็ที่ประมาณ ห้าสิบ นี่ราคารอเข้า buy ประมาณนี้ อันนี้ในแผนเทรดยาวนะฮะ แผนเทรดรายวันผมจะแจ้งเฉพาะวันจันทร์และวันศุกร์หน้ากลุ่ม Facebook แล้วก็กลุ่ม ไลน์ นะฮะ ทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่ม วี วี ไอ พี นะครับ กลุ่มฟรีก็วันจันทร์และวันศุกร์สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลย นะครับ ก็ใครสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาก็อาจจะยังไม่ทราบเทคนิคและวิธีการการเข้าออเดอร์ของกลุ่มเรานะตามราคาที่ผมแจ้งเนี่ยท่านไม่ต้องเข้าทุกราคาเหมือนที่ผมแจ้งนะฮะแต่ให้ท่าน Money Management ตามเงินทุนของท่านเองนะครับ อยู่ในระหว่างราคาที่ผมแจ้งนะฮะจะเข้ากี่ไม้ก็ได้ Money Management ให้ดี ไม่ต้องเข้าทุกราคานะฮะส่วนตัวผมถ้าเป็นผมนะผมจะรอเข้าราคาที่มันต่ำที่สุด จะมองใน time frame สี่ ชั่วโมงนะฮะ time frame หนึ่ง ชั่วโมง รอราคามันลงมาถึงแนวรับจริงๆ ถึงจะเข้าออเดอร์ buy ส่วนตัวจะเน้น buy เป็นหลักนะครับ อ่า โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไปดูในส่วนของข่าว ข่าวนะครับ วันจันทร์ที่ สิบสาม ยังไม่มีอะไรนะฮะ วันอังคารที่ สิบสี่ นะครับ มีข่าว นะฮะ ข่าวแนวโน้มอาจจะขึ้นนะฮะ สิบห้า นะครับ สิบห้า ก็มีข่าวเยอะเลยนะ ยู เอส ดี นะ Core พี พี ไอ นะครับ แนวโน้มอาจจะทำให้ราคาทองคำเป็นอย่างไร เดี๋ยวรอดู ของวันจันทร์ก่อน สิบหก สิบหก ก็มี สองทุ่มครึ่งนะฮะ employment นะฮะ employment แนวโน้มอาจจะทำให้ราคาทองคำขึ้น สิบเจ็ด นี่ผมว่าข่าวน่าจะขึ้นแน่เลย สิบเจ็ด เผลอๆวัน พฤหัสศุกร์ราคาทองคำอาจจะดีดกลับขึ้นไปก็ได้ หรือว่าพุธพฤหัสราคาทองคำอาจจะขึ้นไปแล้วก็ศุกร์อาจจะมีการย่อพักตัวลงมานะฮะ ตามสไตล์ของทอง อ่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ อันนี้ก็ใน time frame เอ็ม ห้า เนาะ เดี๋ยวเราไปดูใน หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงก็รอเข้า buy ที่ หนึ่งเก้าสามสาม สองแปดสองสามหนึ่งหก หรือว่า หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องเข้าทุกราคานะฮะ แต่ว่าเข้าในโซนราคาระหว่างที่ผมแจ้งเนี่ยได้ นะครับ อันนี้คือ order buy นะนะครับ ส่วน order sell นะฮะ ส่วน order sell ก็ให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ อันนี้อาจจะเป็นเอ่อ sell ลงมานะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเกิดยืนเหนือประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ห้าสอง ขึ้นไปก็แนวต้านถัดไปก็ประมาณ หกสิบ นะครับ ก็สรุปเลยนะครับ สัปดาห์นี้ก็ตามแผนนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวผมจะแจ้งในกลุ่มต่างหากหรือว่า ทักแชทนะฮะเข้ามาในกลุ่มฟรีก็ได้นะครับ เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ในส่วนของการเข้าออกออเดอร์นะฮะเราจะไม่ค่อยพูดเกี่ยวกับราคาเข้าออกบ่อยนะครับ เดี๋ยวตามแผนที่แจ้งไปเดี๋ยวบางทีจะไขว้เขวกันนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ